สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโหราพยากรณ์ทำนายฝัน วันนี้เราจะมาอ่านภาษาดวงและพลังสถานที่ได้อย่างลึกซึ้ง ขอนำเสนอวิธีเรียกทรัพย์เข้าบ้าน ฉบับละเอียดเชิงปฏิบัติ ที่ผสมผสานหลักฮวงจุ้ยโบราณ การจัดบ้านสมัยใหม่ จิตวิทยาการเงิน และพิธีกรรมง่ายๆ ที่คุณทำได้เอง เพื่อให้พลังทรัพย์ไหลเข้าบ้านอย่างต่อเนื่อง เริ่มจากพื้นฐานที่สุดคือการทำความสะอาดและเคลียร์พลังงาน บ้านคือแม่เหล็กดึงพลัง ถ้าบ้านสกปรก รก หรือมีของพังค้างไว้ พลังจะติดขัด ดังนั้นจัดการทิ้งของที่ไม่ใช้ ซ่อมสิ่งที่เสียแล้ว ทำความสะอาดเชิงลึกทั้งพื้นผิว มุมบ้านและระบบระบายอากาศ การเคลียร์พลังขั้นพื้นฐาน รวมถึงการเปิดหน้าต่างให้ลมและแสงธรรมชาติเข้าถึงทุกเช้า อย่างน้อย 15-30 นาที เพื่อฟื้นฟูพลังชีวิต ต่อมาคือการจัดวางพื้นที่รับทรัพย์ตามฮวงจุ้ย ตำแหน่งมุมเรียกทรัพย์คือมุมทิศตะวันออกเฉียงใต้ของบ้านหรือห้อง ซึ่งสัมพันธ์กับธาตุไม้และความมั่งคั่ง ให้เน้นจัดมุมนี้ให้โล่งสะอาด มีแสงและพลังชีวิตสูง วางของที่สื่อความหมายถึงความเจริญ เช่น แจกันสูง ต้นไม้มีใบเขียวหนาขนาดกลางถึงใหญ่ หรือรูปภาพที่สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ เช่น ทุ่งนาสีทอง หรือภาพน้ำตกเล็กๆ อย่าวางของเสียของตาย หรือภาพที่ให้ความรู้สึกอ้างว้างในมุมนี้ เพราะจะดึงพลังลง นอกจากนี้ผมแนะนำให้มีธาตุน้ำขนาดเล็กในมุมนี้ เช่น บ่อเล็กน้ำหล้น หรือโคมไฟน้ำ เพราะน้ำเป็นสัญลักษณ์ของเงินไหลมา แต่ระวังอย่าให้สกปรกหรือมีกลิ่น เพราะน้ำเสียหมายถึงเงินรั่วไหล อีกข้อที่สำคัญคือ ประตูหน้าเป็นปากแห่งพลังทรัพย์ ประตูควรสะอาดไม่มีสิ่งกีดขวาง มีพรมเช็ดเท้าที่เรียบและสื่อถึงการต้อนรับ ถ้าเป็นไปได้ให้ติดกระจกเล็กหรือสัญลักษณ์มงคลที่ประตูในตำแหน่งที่ผู้มาเยือนเห็นได้ชัด เพื่อส่งสัญญาณเชิญพลังดีเข้ามา อย่าลืมตรวจเช็คประตูว่าปิดสนิทไม่มีเสียงเอียด เพราะเสียงเอียดเท่ากับการรั่วไหลของพลังและโชคลาภ ในทางปฏิบัติให้เพิ่มแสงไฟที่บริเวณทางเข้าให้เพียงพอ ทั้งกลางวันและกลางคืน เพราะแสงเป็นสัญญาณแห่งชีวิตและความปลอดภัย ซึ่งดึงดูดการลงทุนและโอกาสเข้ามาในบ้านคุณอย่างต่อเนื่อง เรื่องของการจัดเฟอร์นิเจอร์ ให้คำนึงถึงการไหลของพลัง อย่าวางสิ่งของขวางทางเดินหลักในบ้าน เพราะจะทำให้พลังติดขัด และโชคลาภไม่สามารถเข้ามาถึงใจกลางบ้านได้ ตำแหน่งที่คุณนั่งคุยหรือต้อนรับแขก ควรมีผนังแน่นข้างหลัง ให้ความรู้สึกมั่นคง หากเป็นไปได้ให้หันหน้าไปทางทิศที่เป็นมงคลตามวันที่ หรือราศีของเจ้าบ้าน แต่ถ้าจำไม่ได้ให้เลือกทิศใต้หรือตะวันออก ที่โดยทั่วไปให้พลังสนับสนุนเรื่องโชคลาภ การตกแต่งเชิงสัญลักษณ์เป็นอีกเครื่องมือทรงพลัง วางรูปปั้นหรือภาพที่สื่อถึงความมั่งคั่ง เช่น รูปปั้นพระสังกัจจาย พระพุทธรูปที่คุณเคารพ รูปปั้นมังกร หมากำลังวิ่ง หรือภาพงานศิลป์ที่สื่อถึงความราบรื่นและการเติบโต อย่าวางภาพเศร้าหรือรูปปั้นที่มีลักษณะถูกผูกมัด หรือถูกโจมตี เพราะภาพลบจะสะท้อนพลังลบกลับมาที่ครอบครัว เรื่องต้นไม้และพืชพันธุ์ ให้เลือกต้นไม้ที่มีใบกลม อวบ สวย เช่น ต้นโกลเด้นโพทัส สังเคราะห์แสงได้ดี และไม่ผลิเมล็ดร่วงเกลื่อนภายในบ้าน เช่น ต้นไผ่ก้านทองหรือเดลยา ยิ่งมีชีวิตชีวายิ่งดี หลีกเลี่ยงต้นมีหนามในบ้าน เช่นกระบองเพชร เพราะพลังคมอาจตัดโชคลาภได้ สำหรับธาตุและสีที่ส่งเสริมความมั่งคั่ง ให้ใช้สีเขียวและสีทองในมุมเงิน และโทนอบอุ่น อย่างน้ำตาลหรือครีม เพื่อให้รู้สึกมั่นคง ไม่แนะนำให้ใช้สีทึบหรือหม่นในมุมทรัพย์ เพราะจะดูดพลังไปยังทิศทางที่ไม่อุดมสมบูรณ์ การจัดตู้เก็บเงินและเอกสารสำคัญ แนะนำให้มีลิ้นชักหรือกล่องล็อกที่เรียบร้อย แยกบัญชีเงินสดและเอกสารสำคัญ ออกจากของใช้ประจำวัน ทุกครั้งที่ได้รับเงินให้ทำพิธีเล็กๆ เช่น การใส่เหรียญทองลงในกล่องเงิน แล้วกล่าวคำขอบคุณ หรืออธิษฐานสั้นๆ เพราะการกระทำเช่นนี้ช่วยตั้งค่าจิตใต้สำนึก ให้เห็นคุณค่าของเงิน และรักษาวินัยการเงินไว้ การจัดการค่าใช้จ่ายและวางแผนการเงิน เป็นส่วนสำคัญของการเรียกทรัพย์ ไม่มีพิธีกรรมใดจะทดแทนการวางแผนได้ แนะนำให้จัดงบประมาณรายเดือน แยกบัญชีสำรองฉุกเฉิน อย่างน้อย 3-6 เดือนของค่าใช้จ่าย และตั้งเป้าการออมอย่างเป็นรูปธรรม เช่น ออม 20%ของรายได้พิเศษ และลงทุนต่อยอดในกองทุน หรือธุรกิจที่คุณเข้าใจ การให้ทานและการทำบุญเป็นพลังจิตวิทยาและพลังจักรวาล ที่ช่วยเปิดทางทรัพย์ให้ไหลมา ให้ตั้งโครงการเล็กๆ เช่น แบ่งเปอร์เซ็นต์เล็กๆ ของรายได้ไปช่วยเหลือผู้อื่น หรือถวายอาหารพระอย่างสม่ำเสมอ การให้ทำให้พลังหมุนเวียนไม่หยุดนิ่ง และดึงดูดพลังดีมาให้คุณตามกฎแห่งการให้และรับ พิธีกรรมประจำบ้านที่ผมแนะนำทำได้ง่ายแต่ทรงพลัง คือการจุดธูปเทียนเงิน ทุกวันพระจันทร์เต็มดวงและวันขึ้น 2-8 ค่ำ ให้เตรียมขันน้ำสะอาด ใส่เหรียญทองหรือเหรียญเก่า 2-3 เหรียญ วางไว้ในมุมเงิน แล้วกล่าวตั้งใจสั้นๆว่า ขอให้ทรัพย์ไหลเข้าอย่างถูกต้องและเป็นมิตรตลอดเดือน อย่าลืมเปลี่ยนน้ำและทำความสะอาดขันทุกสัปดาห์ เพื่อไม่ให้พลังตายหรือลดลง การใช้เสียงช่วยเรียกพลัง เช่น ระฆังเล็กกระดิ่ง หรือเขตตีเสียงอ่อนๆในช่วงเช้า จะช่วยขับพลังติดขัดให้ไหลและเปิดพื้นที่รับสิ่งใหม่ ทดลองใช้เพลงสวดมนต์หรือเสียงธรรมชาติประกอบพิธีได้เช่นกัน สำหรับคนที่เชื่อมโยงกับตัวเลขหรือเลขมงคล ให้ใช้เลขที่สอดคล้องกับวันเกิดหรือปีเกิดเมื่อจัดเรียงสิ่งของ เช่น วางรูปคู่ในมุมความรัก หรือใช้เลขบัญชีที่มีเลขคู่ซ้ำที่สื่อถึงความมั่งคั่ง แต่ขอเตือนว่า อย่าให้ความเชื่อเลขนำคุณไปสู่การลงทุนที่ไม่มีเหตุผล สุดท้ายคือการตั้งใจและทัศนคติมีผลมหาศาล จงฝึกความกตัญญูต่อสิ่งที่มีอยู่ เช้าและเย็น กล่าวขอบคุณทรัพย์ที่เข้ามา และสิ่งที่ยังมาไม่ถึง เพราะสภาวะจิตใจที่เปิดรับจะดึงพลัง โอกาสเข้ามาได้ง่ายกว่าใจที่ปิดตัวและวิตกกังวล สรุปขั้นตอนปฏิบัติที่ควรทำเป็นประจำเพื่อเรียกทรัพย์เข้าบ้านคือ เคลียร์และทำความสะอาดบ้านให้หมดจด เปิดหน้าต่างรับลมและแสง จัดมุมทิศตะวันออกเฉียงใต้เป็นมุมเงิน วางต้นไว้และธาตุน้ำเล็กๆ ทำประตูหน้าให้สว่างและเป็นมงคล แยกบัญชีและวางแผนการเงินอย่างเป็นระบบ ทำพิธีเล็กๆ เช่น ขันน้ำเหรียญทอง จุดธูปเทียนในวันมงคลเสมอ และปฏิบัติการให้ทานเป็นประจำ นอกจากนี้อย่าลืมติดตามซ่อมแซมสิ่งที่เสียเช่น ท่อรั่ว ประตูเสียงดัง เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสาเหตุของเงินรั่วไหล ขอให้คุณลงมือปฏิบัติแบบค่อยไปค่อยมา เลือกวิธีที่เข้ากับชีวิตประจำวันของคุณ และทำสม่ำเสมอ แล้วคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลง ทั้งในด้านพลังบ้านและสภาพคล่องการเงิน บทสรุปการเรียกทรัพย์เข้าบ้าน ไม่ใช่เรื่องเวทมนต์เพียงอย่างเดียว แต่เป็นการรวมกันของการจัดการพลัง สถานที่ การวางแผนการเงิน ทัศนคติแห่งความกตัญญู และการกระทำที่สอดคล้องกัน เมื่อคุณรวมทุกองค์ประกอบนี้เข้าด้วยกันอย่างตั้งใจ และสม่ำเสมอ ทรัพย์จะไหลมาอย่างถูกต้องและยั่งยืน ขอให้บ้านของคุณเป็นแหล่งพลังที่เรียกโชค เรียกลาภ และสร้างรากฐานทางการเงินที่มั่นคงตลอดไป เราหวังว่าจะเป็นประโยชน์ สวัสดีขอบคุณค่ะ